สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมทิวทรัคพาร์ทนะครับ วันนี้ เดี๋ยวพามาดูซีรีส์เจ็ดนะครับ อ่าเราก็จะพามาดูชุดแต่งของทรัคพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ ว่าคันนี้ใส่ชิ้นไหนไปแล้วบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรอบคันก่อนนะครับคันนี้ รถแพปลานะครับ ผมจะให้ชมรอบคันโดยคร่าวๆก่อนนะครับ โอ้โห หล่อจริงๆครับคันนี้ ชุดข้างอะไรนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับ ยังใส่ได้อีกนะ กันสาดสีดำเนี่ยรอบแล้วผมก็ติดให้พี่อ้ำแกไปนะครับ รถเพิ่งออกจากอู่คันนี้น่าจะคันล่าสุดเลยนะครับ กับซีรีส์เจ็ดร้อย
นอนยังยังไม่ได้นอน
อืม
นั่งดูไอ้
นี่นะฮะ น่าจะไปคาแคร์มาแล้วนะเนี่ย หรือว่ายังไม่วะ ยางเงาอยู่นะครับ แต่ว่ารถเปื้อนมาก น่าจะยังไม่ได้ล้าง ไฟเลี้ยวประตูนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น แอล อี ดี นะ แต่ว่าไม่ใช่งานของทางพาร์ท ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าแสงเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาวนะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวแก้มเป็นงานธรรมดานะ ตัวนี้ อ่า เป็นงานธรรมดา ไม่ใช่งานดีโป้นะครับ เป็นรุ่นบันไดยาวนะครับ ตัวนี้ ชุดกระจังหน้า เดี๋ยวพามาดูนะครับ เนี่ยฮะ กระจังพวกแหลบดำนะครับ ถ้าพ่นสีไม่ดีนะครับ มันก็จะเป็นโครเมียมนะครับ อย่างนี้นะครับ โครเมียมมันก็จะ อ๋อ สีดำ เรียกว่าสีดำมันลอกนะครับ แล้วมันก็จะเห็นโครเมียมอะไรเงี้ยครับ เนี่ยฮะ ถ้าแหลบดำนะครับ รถมันจะดูมีมิติขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ตัวนี้ กระจังซี่ล่างก็พ่นดำนะครับ เดี๋ยวพามาดูของแต่งของทางพาร์ทนะครับ นี่ฮะ ชุดแก้มนะครับ แก้มซ้ายนะ เป็นงานของทางพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ นี่ฮะ แก้มซ้ายของซีรีส์เจ็ดคันนี้นะครับ เป็นงานของทางพาร์ทอะไหล่แต่งนะ แต่ว่าตรงนี้ต้องแก้งานอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ากิฟข้างบนมีปัญหานิดนึงเลยทำให้งานมันดูอ้า อ่า เดี๋ยวรอพี่ เดี๋ยวรอพี่แกว่างอีก อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมแก้งานให้พี่แก เพราะว่าช่วงนี้พี่แกด่วนตลอดนะครับ แล้วรถก็วิ่งงานตลอดด้วยครับ อ่า แล้วก็งานทางพาร์ทอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นชุดฝาครอบกระจกนะครับ ฝาครอบกระจก เอ่อ ชุดบานปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็บานกลมใหญ่นะครับ บานกลมใหญ่ฝาครอบเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ นี่นะฮะ บานเต๋าฮะ อันนี้บานเต๋า แล้วก็บานใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นบานวงกลมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังกันนะ อ่า นี่ฮะ รถไม่ค่อยได้ล้างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ตรงนี้ ช่วงไหนถ้าล้างบ่อยๆก็จะเงามากเลยครับ ชุดฝาครอบกระจกบานปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ใส่มาประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ชุดนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูข้างขวา นี่นะฮะ ก็ยังงานก็ยังโอเคดีนะครับ ฝาครอบกระจกทรงบานปรับไฟฟ้าของซีรีส์เจ็ดหรือว่าเมกานะครับ ใช้ได้ด้วยกันนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ชุดแก้มขวานะครับ ชุดแก้มขวางานของทางพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ นี่ฮะ ก็ตอนนี้ที่ใส่ของทรัคพาร์ทไปก็มีอยู่สองชุดนะครับ ก็มีแก้มแล้วก็ชุดฝาครอบกระจกซ้ายขวา ชุดแก้ม ชุดแก้มซ้ายขวานะครับ แต่ว่าแล้วก็ที่เหลืออย่างอื่นนี้ก็คือว่าออกมาจากอู่นะครับ ติดอู่มา ชุดไฟหน้ายังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ของแท้เลยเนี่ย นี่ฮะ มันจะมีตัวภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีเขียนว่า Japan นะ อ่า ก็หล่อๆนะครับคันนี้ หล่อมากเลยนะ เนี่ยฮะไฟราวข้างพี่แกก็ติดติดทับไฟอันเดิมเลยนะเนี่ย เหมือนพี่แกจะทำราวใหม่หรือเปล่าอ๋อเป็นราวอันเก่านะครับ ก็อัดซิลิโคนตรงนี้เอานะ ไฟราวข้างเดิมก็ยังอยู่ข้างหลังนี่นะ ถังน้ำมันอลูมิเนียมนะครับคันนี้ นี่ฮะไม่แน่ใจว่ากี่ลิตรเหมือนกันนะ ถังน้ำมันอลูมิเนียม นี่ฮะไฟราวข้าง
ไป
ได้พี่ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวค่อยแวะเข้ามาดูอีก
ได้พี่อ้ำ เดินทางปลอดภัยพี่ขอบคุณมากครับ
ว่าจะหาไปไปไหนเดี๋ยวค่อยว่า ครับ
ใช้บันไดปีนนะครับมันสูง
ไปแล้วเดี๋ยวรีบไปก่อนเดี๋ยว
ได้พี่อ้ำไว้เจอกันพี่
ครับไปแล้ว
นี่ฮะบานขวา
ไปแล้วเดี๋ยวหายไวๆ
ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเวียนมาเอาไอ้น้ำยาขัดล้อใกล้หมดแล้ว
นี่ ฮะ ได้พี่ได้ฮะ ข้างขวานะครับรีวิวยังไม่ได้ล้างเหมือนกันนะข้างขวาฮะเดี๋ยววันนี้พี่อ้ำแกจะไปละ ไว้เจอกันครับ กลับแล้วนะครับ พี่แกจะกลับแล้วคันนู้นยังเหลือชุดโลโก้นะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะ ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับรถรถตู้ปลานะ ใส่อาหารทะเล ไปแล้วนะฮะ วันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ